สำหรับคนที่ต้องไปสอบ PTE แล้วไม่รู้จะเตรียมตัวยังไง หรือกำลังเพิ่งเริ่มหาข้อมูลการเตรียมสอบ PTE นะครับ หรือบางคนที่สอบมาแล้ว แต่คะแนนยังไม่ขึ้นต้องการอัพคะแนน ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สการเรียนติวสอบ PTE ผมครูเชอนะครับ แล้วเราไปดูกันเลยครับ อันนี้เป็นหนึ่งเอกสารนะครับที่ครูมีให้ในตอนที่เราเรียนนะครับเอกสารเนี่ยมันมันก็เรียกได้หลายแบบนะครับ score distribution ก็ได้นะครับ score breakdown ก็ได้ แต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นตารางนะครับที่บอกเราเกือบทั้งหมดเลยว่าเวลาเราไปสอบจริงนะครับ ไปสอบในห้องสอบจริงเนี่ยเราเจอข้อสอบอะไรก่อนอะไรหลังนะแต่ละข้อสอบมันมีเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับลำดับในการเจอข้อสอบอะไรบ้าง แต่ละข้อสอบชื่ออะไร แต่ละข้อสอบต้องทำยังไง เวลาเราเข้าไปเจอเราเจอข้อสอบแบบนั้นเนี่ยจำนวนกี่ข้อนะแล้วก็ลากไปถึงข้างหลัง ซึ่งก็คือใจความของตัวนี้เนาะก็คือว่าข้อสอบตัวไหนที่มันสำคัญมากสำคัญกลาง แล้วก็สำคัญน้อยนะครับครูก็จะใส่เป็นดาวไว้ตั้งแต่ หนึ่ง ดาวจนถึง ห้า ดาวนะครับ เวลาเราเข้าห้องสอบจริงเนี่ยเราเจอ part อะไรก่อนนะครับ เราจะเจอ part speaking ก่อนนะครับ จากนั้นต่อด้วย part writing นะ part reading แล้วก็จบด้วย part listening นะครับ ใน PTE เนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกเป็น part นะครับ เขาจะเรียกเป็น section section เนี่ยเขาแบ่งทั้งหมดออกเป็นแค่ สาม section เองครับ section หนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยรวมเอา speaking กับ writing เนี่ยมาทำด้วยกัน หมายความว่าเวลาเราทำในห้องสอบเนี่ย section หนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำสอง part เนี้ยต่อกัน speaking ต่อด้วย writing พอ section หนึ่งเสร็จก็เป็น section สอง section สองก็คือ reading ครับ ก็ section สุดท้าย section สามเนาะก็ listening นะครับ เวลาในการทำข้อสอบนะครับ ก็เอาให้จำง่ายๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง part สามสิบ นาที สามสิบ นาทีนะครับ Speaking สามสิบ นาที Listening มันเป็น สอง แยกกันเนาะ สิบ บวก ยี่สิบ เป็น สามสิบ นาทีนะครับ Reading นะครับ เป็นเวลารวมกัน สามสิบ นาทีนะครับ Listening นะครับ โดยประมาณนะ มันจะมีหนึ่งข้อเนี่ย เป็น part ฟังและเขียนนะสิบ นาทีเนาะ แล้วก็ที่เหลือรวมกันเวลา ยี่สิบ นาที รวมเป็น สามสิบ นาทีเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้ารวมดีๆเนี่ยก็คือว่า section section หนึ่งเนี่ย สามสิบ บวก สามสิบ section หนึ่งมีเวลาทำหนึ่งชั่วโมง Reading นะครับเอ่อสามสิบ นาทีเนาะ แล้วก็ listening สามสิบ นาทีนะครับลำดับการเจอข้อสอบนะครับ ก็หมายความว่าเราจะเจอข้อสอบที่ชื่อ read aloud ก่อนเสมอนะครับ พอ read aloud เสร็จเราจะเจอข้อสอบที่ชื่อว่า repeat sentence จาก repeat sentence ก็จะเป็น describe image แล้วก็จะเรียงตามนี้ ถามว่ามันจะสลับกันไหมครูในอนาคต ไม่ไม่สลับนะครับ ก็คือเราจะไปสอบกี่ครั้งเนี่ย มันจะเรียงลำดับตามนี้เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่ เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจเนาะเราก็มานั่งดูได้ว่า อ๋อ เดี๋ยวมันจะเจอตัวนี้ก่อน มันจะเจอตัวนี้ตาม มันจะเจอตัวนี้ตาม ถ้าเรารู้ลำดับอ่ะ เราก็จะเตรียมตัวได้เนาะ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเจออันต่อไปละ อะไรประมาณนี้นะครับ ชื่อข้อสอบนะครับ PTE เนี่ยมันเหมือนเกมนิดนึงเนาะ เวลาทำเนี่ยมันจะให้เราทำเนี่ยต่างกัน เช่น ข้อสอบที่ชื่อ read aloud เนี่ยนะครับ เขาจะให้เราอ่านประโยค มีประโยคมาให้เราก็อ่านประโยคเข้าไป แล้วมันก็จะเก็บไอ้ที่เราอ่านประโยคเสียงนั้นนะเอาไปให้คะแนนเรา เราเจอกี่ข้อ เราเจอ หกถึงเจ็ด ข้อ หมายถึง read aloud ข้อ หนึ่ง เสร็จแล้วเจอ read aloud ข้อ สอง เสร็จแล้วเจอ read aloud ข้อ สาม แบบนี้นะครับ ไปถึง หกถึงเจ็ด ข้อ หก ก็ได้ หรือ เจ็ด ก็ได้บางครั้ง แล้วก็ต่อด้วย repeat sentence repeat sentence เนี่ย ข้อสอบประเภทนี้เนี่ยมันก็คือฟังประโยคแล้วพูดตาม คือเขาไม่ให้อะไรมาเลย ให้เราฟังประโยค แล้วก็ให้เราพูดตาม แล้วมันก็จะเก็บ audio ของเราเนี่ย เสียงของเราเนี่ยไปให้คะแนน เจอกี่ข้อก็จะเจอมากกว่าเดิม ก็จะเจอ สิบ ข้อก็ได้ สิบเอ็ด ข้อก็ได้ หรือ สิบสอง ข้อก็ได้ จะไม่น้อยกว่านี้ แล้วจะไม่มากกว่านี้ แล้วแต่ test describe image นะครับ อธิบายรูปอะไรอย่างนี้นะ ก็มันก็จะต่างๆกันไป หรือบางอันก็จะเป็นฟังแล้วพิมพ์ตาม เพราะฉะนั้นไอ้ชื่อข้อสอบ หรือรายละเอียดข้อสอบเนี่ยก็คือว่าเขาจะตั้งชื่อเนี่ยตามเขาเรียกว่ากิจกรรมที่มันต้องทำว่าแบบอันนี้ต้องฟังแล้วพูดนะ อันนี้ต้องอ่านแล้วพูดนะ อันนี้ต้องฟังแล้วเขียนนะ อะไรอย่างเงี้ยนะก็ในคอร์สเรียนครูก็จะไล่ให้นะครับ มีตัวอย่าง มีมีเทคนิคเนาะ หลายๆตัวก็มี template ให้ template ก็หมายความว่าบางอย่างเนี่ยเราสามารถเก็งหรือเตรียมตัวไว้ พอเข้าห้องสอบปุ๊บเราไม่ต้องคิดใหม่หมดทุกอย่าง เรามีโครงที่เราเตรียมไปพูดแล้ว หรือเรามีโครงที่เราเตรียมไปเขียนแล้ว แค่เราไปเอา topic ของคำศัพท์เรื่องนั้นที่เราได้ในโจทย์เนี่ย เอามาใส่เพิ่มเติมให้มันเรียบร้อย หมายความว่าเออเราไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ แล้วก็ template ที่ครูใช้เนี่ยเอ่อมัน work ในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าครูก็ปรับตามเรื่อยๆ ตามนักเรียนที่ครูส่งไปสอบมาทุกเดือนเนาะ คะแนนยังขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็เท่าที่เราทราบกันก็คือว่า PTE เนี่ยเขาปรับ เอ ไอ บ่อย ปรับเรื่อยๆ เหตุผลที่เขาปรับก็คือเขาไม่อยากให้คนโกง เขาไม่อยากให้คนแบบสมมติ essay อย่างเงี้ยจำอะไรไปพูไปพิมพ์พิมพ์ไม่รู้อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ตรงกับโจทย์ด้วย แต่ก็ได้คะแนน ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันก็มันก็มีด้วยความที่ เอ ไอ มันตรวจได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ มันมีคนทำแบบนั้นแล้วก็ได้คะแนนจริงๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือทำให้รัดกุมขึ้น หมายถึงว่าเขาก็อยากให้ผู้สอบเนี่ยทำข้อสอบด้วยตัวเองจริงๆเนาะ ทีนี้ template ครูเนี่ยมันก็จะกึ่งๆ ก็คือว่ามันจะยังตรวจอยู่นะครับ มันจะยังได้คะแนนจริงๆอยู่ แต่ว่าเราก็จะใส่คำศัพท์ ต้องมีการ adapt เนาะ ใส่คำศัพท์เพิ่มเติมจากโจทย์นะเข้าไปด้วย เพื่อให้คะแนนนะมัน work กับกับ template นะครับ ช่องต่อไปนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์รวม เปอร์เซ็นต์รวมเนี่ยก็ก่อนที่จะพูดถึงช่องนี้เนี่ยครูขอข้ามไปดูแนวตั้งนะครับของแถว Speaking ก่อน คะแนน PTE เนี่ยมันจะเต็ม เก้าสิบ หมายถึงว่า ในใบผลสอบอะเนาะมันจะ Speaking เต็ม เก้าสิบ คุณได้กี่คะแนน Writing เต็ม เก้าสิบ คุณได้กี่คะแนนนะครับ ให้เข้าใจตรงกันว่าไอ้เก้าสิบเนี่ยคือเต็มแล้ว หมายความว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในนี้เนี่ยครูใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อให้เราไม่งงนะนะครับ เราลองไปเทียบกัน หมายความว่าถ้าเราทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ สี่สิบห้า คะแนน ถ้าเราทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าเราได้เต็ม เก้าสิบ คะแนน Speaking ความหมายคือแบบนี้ ข้อสอบ Read Aloud เนี่ย เราทำถูกหมดเลยเนี่ย หกถึงเจ็ด ข้อเนี่ยทำถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เราจะได้คะแนนมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ Repeat Sentence ถ้าเราทำข้อสอบในห้องสอบแล้วถูกหมดเลยเนี่ย สิบถึงสิบสอง ข้อเนี่ย คะแนนเต็มเลยเนี่ย เราจะได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Speaking นี่เอาแค่ สอง อันนะครับ บวกกันเนี่ยเท่าไหร่แล้ว หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เกินครึ่งไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นโอ้โหสองตัวเนี้ย คะแนนจาก Speaking อ่ะมันเยอะมาก ถ้าเราทำสองตัวนี้ได้ดีเนี่ย แทบจะผ่านแล้ว หรือมันแทบจะดึงคะแนนเราขึ้นได้เยอะมากแล้วนะครับ Describe Image ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ Retell Lecture สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าคือเราทำถูกหมดเลยด้วยนะ แบบเนี่ย หนึ่งถึงสอง ข้อ สามถึงสี่ ข้อเนี่ย ก็จะได้แค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือได้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า answer short question อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราทำถูกหมดเลย ห้าถึงหก ข้อ ต้องถูกหมดเลยนะ ถึงจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นแล้วว่า เฮ้ย มันอาจจะต้องเน้นที่ตัวที่มันเปอร์เซ็นต์เยอะแล้ว เพราะมันคะแนนมันเยอะเนาะ ซ้อมเยอะถูกที่คะแนนก็ขึ้นไวนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในใน strategy ที่ที่ครูใส่ไว้ในตารางซ้อมให้ด้วย คือครูจะวางตารางซ้อมไว้ให้เราซ้อมตัวที่สำคัญก่อนนะครับ เช่นกันครับ อ่า Writing ก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มันก็มีตัวที่ได้คะแนนเยอะ ตัวที่ได้คะแนนน้อยนะครับ Reading ร้อยเปอร์เซ็นต์ Listening ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ข้อสอบเนี่ย บางทีมันไม่ได้กระจายคะแนนเนี่ยไปที่ part เดียว หมายถึงว่าเราทำ read aloud เนี่ย นอกจากคะแนนมันไปที่ speaking แล้วเนี่ย มันไปที่ reading ด้วยครับ แม้ว่าข้อสอบข้อนี้จะอยู่ใน part speaking ถามว่าทำไม คำตอบก็คือการให้คะแนน PTE เนี่ยไม่เหมือน ไอ เอลส์ นะครับ ไอ เอลส์ นี่คือคุณทำ speaking ได้ speaking คุณทำ listening ได้ listening อย่างเงี้ย แต่ว่า PTE เนี่ยเขาให้คะแนนตามทักษะจริงๆที่เราใช้ ความหมายก็คือว่าคุณทำ read aloud เนี่ย คุณต้องอ่านประโยคนะ คือตาคุณต้องดูประโยค แล้วคุณก็ค่อยออกเสียงคำให้ถูกต้องใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ใช้แค่ speaking นะ ทักษะคุณใช้การอ่านก่อน เพราะฉะนั้นมันก็เลยไปขึ้นที่ reading แล้วก็ Speaking นะครับ ยกตัวอย่างอันต่อไปนะครับ อย่างเช่น repeat sentence นะครับ ฟังประโยคแล้วพูดตาม เราไม่ได้แค่พูดอย่างเดียว เราต้องฟังก่อนด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยคะแนนไปที่ listening แล้วก็ speaking เพราะฉะนั้นคะแนนเนี่ยนอกจากเยอะแล้ว มันยังกระจายไปที่ part อื่นด้วยนะครับ ก็มันก็ครูก็เลยเนี่ยเอา สามสิบสามเนี่ยบวกกับ ยี่สิบเจ็ด ให้เราเห็นว่าเปอร์เซ็นต์รวม นี่คือที่มาของคำว่าเปอร์เซ็นต์รวม มันมาจากอะไร มันมาจากว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดอะว่ามันมาจากไหนในบ้างเนี่ยมารวมกันให้เห็นว่ามันใหญ่ไหมเออ มันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนเต็มเปอร์เซ็นต์เต็มของแถวเปอร์เซ็นต์รวมเนี่ยครูก็เลยต้องเอาทุก part เนี่ยมารวมกันใช่ไหมร้อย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 จากแต่ละ part เนี่ยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์จาก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าตัวไหนที่คะแนนเยอะ ตัวไหนที่คะแนนน้อย ตัวที่คะแนนเยอะเนี่ยคะแนนประมาณ หกสิบ ห้าสิบ เนี่ยนะครูก็จะให้ ห้า ดาวนะครับ คะแนนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยครูจะให้ไว้ สี่ ดาวนี่เนาะ สี่ ดาวนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สาม ดาวก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้พอมาเป็น สอง ดาวเนี่ยน้อยละ อืม ก็แบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ หนึ่ง ดาวนะครับ ทีนี้สิ่งที่ครูอยากจะบอกนะครับก็คือว่าเราเนี่ยไม่ควรจะซ้อม สอง ดาวหรือ หนึ่ง ดาว สอง ดาวเนี่ยทำไว้เป็นบ้างเฉยๆ พอเป็นน่ะ แต่ไม่ต้องซ้อม ส่วน หนึ่ง ดาวเนี่ยแทบจะไม่ไม่ต้องแทบไม่ซ้อมเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องบอกก่อนสำหรับคนที่เอาคะแนนแบบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องซ้อมได้นะ แต่คนที่เขาเอาสูงๆมากบางทีเขาก็ต้องเอาแบบ เจ็ดสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่สำหรับคนที่ range ประมาณ ห้าสิบหกสิบ คะแนนหรืออาจจะต่ำกว่านั้นนี่ไม่ต้องซ้อมนะครับ แล้วในห้องสอบจริงอ่ะก็ไม่ต้องทำด้วยนะครับ หมายถึงว่าเราสามารถกดมั่วๆแล้วไปได้เลยทำไมครูพูดแบบนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเราทำถูก หนึ่งถึงสอง ข้อเนี่ยเราได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์จาก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยทำถูก หนึ่งถึงสอง ข้อได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต้องถูกหมดเลยด้วยนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จาก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พูดง่ายๆคือมัน หนึ่ง คะแนนมันน้อยเกินไป ที่เราจะต้องเสียเวลาทำมัน สอง มันเสียเวลาครับ เพราะว่าเวลารวมอย่าลืมคำว่าเวลารวมคือ เราอะใช้เวลากับข้อนี้เยอะ เราก็จะไม่มีเวลาไปทำข้ออื่น หมายความว่าอย่างเงี้ยนะครับ มันมี หนึ่ง ดาวเพียบเลยนะครับ ถ้าเรา save เวลา หนึ่ง ดาวเราไม่ทำเนี่ย แล้วเราเอาไปให้เวลากับพวก สี่ ดาว ห้า ดาวเนี่ย ครูคิดว่าคุ้มกว่า เพราะฉะนั้นแน่นอนในคอร์สนี้เนี่ยมันก็เลยเรียงมาว่าครูเนี่ยจะสอน ห้า ดาว สี่ ดาว แล้วก็ สาม ดาวนะครับ ครูมีเอกสารแล้วก็ template ทุกอย่างเนี่ยรวมไว้ให้นะครับ พวก template เช่น discuss image retell lecture อ่า writing essay spoken text อย่างเงี้ย ครูมีโครงให้ ไอ้โครงพวกเนี้ยตามที่ครูสอนอยู่เนาะ คะแนนเนี่ย ถ้าเราไปใช้ในห้องสอบเนี่ยได้แน่ๆประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องมี สิ่งที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าภาพรวมของข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง ก็คือ learn how to do the test แล้วก็ practice to see your score พอเราซ้อม ห้า ดาว สี่ ดาว สาม ดาว แล้วก็ทำ mock test ที่อยู่ในเว็บไซต์แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นคะแนนแล้ว ซึ่ง mock test มันจะมีอยู่ สอง แบบหลักๆ แบบแรกก็คือเป็นเว็บไซต์ข้างนอก แบบที่ สอง เนี่ย เขาเรียกว่าเป็น mock test ของ PTE อ่ะ บริษัท Pearson นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอเวลาเราไปซื้อทำข้อสอบของ PTE ของเจ้าของ test เนาะ เอ ไอ มันจะแม่นกว่าของ mock test ของเว็บไซต์ PTE Pearson เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า practice test นะครับ ก็ชื่อจะต่างกันนิดนึง แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเวลาเราไปสอบจริงเนี่ยก็โอเคเดี๋ยวครูสอนวิธี book เนาะอะไรยังไงดูวิธีดูเวลาสอบอต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้างอะไรยังไงเนาะนะครับ เรียบร้อยนะครับ สอบกลับมาเอาคะแนนมารีวิวกันเนี่ยครูครูก็จะสามารถดูให้ในรายละเอียดได้ว่า question type เนี่ยคือพูดง่ายๆคือเรายังขาดตรงไหนอีก ตาม ห้า ดาว สี่ ดาว สาม ดาวนั่นแหละนะครับว่าห้าดาวถึงหรือยัง คือถ้าเราดูตารางเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นภาพชัดว่า ห้า ดาวเนี่ยคะแนนมันเยอะมาก แล้วมันโฮคะแนน พูดง่ายๆคือถ้าเราทำห้าดาวได้ไม่ดีเนี่ยคะแนนมันจะร่วง แล้วก็มันจะตก เขาเรียกคะแนนมันจะไม่ถึงง่ายมาก แต่กลับกันนะ ถ้าเราเอาเวลาที่เหลือก่อนไปสอบเนี่ยซ้อม ห้า ดาวดีๆเลยเข้าใจมันว่าให้คะแนนยังไง ระวังให้ดีทำมันให้ชิน ซ้อมมันทุกวันเนี่ยเขาเรียกว่ามันถูกที่พอถูกที่ปุ๊บมันเริ่มคุ้นมันเริ่มอะไรมันทำได้ได้คะแนนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าใครทำห้าดาวถึงเปอร์เซ็นต์เกณฑ์ที่มันต้องถึงอ่ะส่วนใหญ่คะแนนจะขึ้นถึงทุกคนครับเพราะว่า ห้า ดาวคะแนนมันเยอะ ทีนี้ครูก็จะเช็คให้จากคะแนนสอบจริงนั่นแหละแล้วก็มารีวิวกันว่ามันถึงหรือยังหรือไม่ถึงไม่ถึงจากอะไร แล้วครูก็จะดีไซน์ไอ้ตารางซ้อมประจำวันให้มัน match กับตารางของคะแนนที่เรายังขาดอยู่อ่ะอืมนะครับขอบคุณที่ดูวิดีโอจนจบนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจหรือข้อมูลติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ